สวัสดีค่ะ เอายิ้ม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 
แดดแล้วก็บด
<laughs> สิบโมงกว่าได้ค่ะพี่น้องสิบโมงกว่า สายๆของเสาร์วันพฤหัสที่ยี่สิบกรกฎาคมหกหกค่ะ มาดูแพะ นะคะ ครึ้มด้วยค่ะพี่น้องบรรยากาศ ครึมครึม คนดำหน้าก็มีเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนยังดำหน้าอยู่ ของเฮาเนี่ยก็เอาหญ้าเขานกออกค่ะแปลงนี้ สีลงหญ้าในไหมนะคะ อะไรชื่ออะไรนั่น ชื่ออะไรนั่นมาซอยเลี้ยงแพะบ่ลูก นะคะ แพะไล่ทุ่งขอบคุณ เอฟ ซี ทางไกลเนาะค่ะ แพะไล่ทุ่งเฮามี เอฟ ซี ต่างประเทศนำเด้ค่ะ พี่น้องค่ะจะไปไกลไหมล่ะ อายุทางนี่ล่ะ ไปไล่ไปทางหมู ไปหาเกาผุ่น เออบ่ไปไกลดอกลูกบ่ไปไกลดอก บ่ไปไกลแม่ สิไปทางใดล่ะพ่อมันสิไปทางใด <laughs> ใกล้แล้วเหรอวะเนาะ <laughs> บึดจำบึด ทำคนเดียวเหมาหมดเลย น้องเพิ่น ปลูกเข่าดำหน้าค่ะ นี่ เอฟ ซี ต่างประเทศก็มีเด้อค่ะแพะเฮานี่ เพิ่นมักเพิ่นว่าเลี้ยงคือของเพิ่นเพิ่นว่าจ้ะ ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูเด็กๆของอดัมฟาร์มนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับท่านที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า โตหนึ่งอยู่ในคอกนะคะ สมบูรณ์ดีแข็งแรงดีค่ะแม่เพิ่นออก แม่เพิ่นโตนู่นค่ะโตนู่น แม่เอลซ่านะคะเป็นแม่ของแพะในคอก เพิ่นยังบ่ออกมากินนั่นหญ้าน้ำมูพี่น้อง เพิ่นออกวันที่สิบสองแล้วจ้ะ สิบสองวันนี้ที่ยี่สิบได้แปดวันนะคะ แพะหน่อยชื่ออันฟ้า น้องอันฟ้า นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นแผลไม่หายสักทีนะคะ เห็นเพิ่นกะเลียเอาแผลเพิ่นอยู่ค่ะ พอเกาะหญ้าเขานก หญ้าเขานกหลายคักค่ะ หญ้าเขานกงามกว่าหญ้าในค่ะ ก็เลยไถใหม่นะคะ ไถใหม่จะเอาหญ้าในลงใหม่ต้นเดือนหน้าค่ะ ให้หญ้าเขานก มันตายก่อนนะจ๊ะ มูลมั่งสังขยามาว่าสันค่ะหญ้าเขานกนี่ มาตั้งแต่บรรพบุรุษเราบ่ตายจ้าเทื่อจ้ะ อีหยังจะมาซอยเลี้ยงแพะบ่ ซื้อหยังนี่ ซื้อหยัง <laughs> อยากเล่นน้ำเฮาพร้อม ซื้อหยังนี่ เอามันคืออยากเล่นน้ำเฮาพร้อม ซื้อหยังลูก ซื้อหยัง ฮะ ซื้อหยังนี่หมาตัวนี้ ฮะ เธอชื่ออะไร เท่ามันอยากเล่นน้ำข่อยนำ นะคะ <laughs> งามคักค่ะ เฮาออกได้ฟังเดียวฟังนั้นรถไถลงบ่ได้เนาะค่ะ เฮ็ดเทละฟังค่ะเฮ็ดเดียวเฮ็ดฟังนี้ใหม่ก่อนนะคะปลูกหญ้าใน สำเร็จแล้วเฮาจังสิลงข้างนี้นะคะ เฮ็ดใหม่ค่ะ ไม่มีอะไรเหนือความพยายามหรอกค่ะ นอกจากมนต์ดำคือเรื่องการเมืองเนาะค่ะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้การเมืองไทย ว่าสิบ่พาดพิงเลยเด้อค่ะ เหลือใจค่ะพี่น้อง การเมืองไทย เลือกให้แล้วยังบ่ได้อยู่ ประเทศอื่นเขาเลือกได้ ฝ่ายเสียงข้างมากเขาก็ได้ฉลองเลยเนาะค่ะ ของเฮาเหรอมันบ่แม่นจังซั่นซะแหล้ว อนาจใจ สกัดกั้นทุกวิถีทางเลยของเฮา ค่ะพี่น้องคลิปนี้กับซ้ำนี่ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ